อย่าคิดว่าไม่มียุงอย่าคิดว่าบ่มียุงมันอยู่น้ำนี่ละบอกแง่งงแง่งไง แง่งแง่งคือหยังผู้เบา
ดักแด้
มันบ่แม่นนักเด้ แง่งงแง่งคือยุง
แม่นบ่
เออแง่งงแง่งคือยุงปล่อยไอ้ตายคือแมงงองแงง เอาลงไป สองสามตอนเด้อพี่น้องเด้อทำลายบ่อยุงนะครับ ตายบ่ผู้เบานี่ไม่งงแงง
บ่รู้คือกันเด้ครับตายบ่
บ่เหลือ เจอกากกาแฟเข้าไปมันเหม็น น้ำขังตาม
อ้าว
ต้องตามหยังสีเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปเนาะ นะครับใส่กากกาแฟลงไปนะครับ เพื่อที่จะ ทำลายแมงงองแงงหรือว่าลูกยุงนะครับ นะครับนี่พอได้มีบาดไหนมียุงนะครับก็ลองไปเฮ็ดมือนะครับเด้อ ทำนี่แหละครับทำนี่ก็ยุงกับพ่อบ้ากวนใจเพราะว่าแมงงองแงงมันตายนะครับโดยกากกาแฟนะครับไปทำ ไปทำอ่า ปฏิกิริยากับลูกยุงนะครับหรือว่าบ่ให้มันว่างไข่ เอาทำนี่แหละพี่น้องพอกันเท่าหลังคันมีประโยชน์ประหยังก็กดไปกดไลค์กดแชร์หรือว่า กดไปรถเออ ทำนี่แหละพอกันเท่าหลังสวัสดีครับ
เอาเห็นยังลูกพี่
อ่าทำลายยุงครับคือ
เออ
บ่อยุงนะครับ ซึ่งคิดว่ายุงหลายกว่าเสือ เสือนี่ขังไว้ในกรงมากัดคนบ่ได้ นะครับ แต่ยุงเนี่ยนะครับ ขนาดกลางมุงแล้วมันยังหลอดมุงเขามากัดได้นะครับใส่กางเกงยีนใส่เสื้อมันยังมี เขาเอิ้นไล่มันเนาะเจาะเข้าไปดูดจี๊ดจี๊ดได้นะครับมันก็หลายกว่าเสืออยู่เลย ในความคิดของผมในความคิดส่วนตัวเด้อ คือสิมาทำลายบ่อยุงก็คือกากกาแฟสดเด้อพี่น้อง จวดจัดฟาดไปนะครับลงไปนะครับ เพื่อที่บ่ให้เขาไข่นะครับไม่ให้เขามาว่างไข่นะครับ จากสามสอนพ่อ ลาก่อนยุงจ้า ทำนี่นะครับมันก็จะไปตามโทนะครับอ่ะ บัดที่นี่ไปบอต่อไปเฮ็ดให้เมืองจัก สองสามบอนะพี่น้องเนาะ อย่าคิดว่าไม่มียุงอย่าคิดว่าบ่มียุงมันอยู่น้ำนี่ละบอกแง่งงแง่งไง แง่งแง่งคือหยังผู้เบา
ดักแด้
มันบ่แม่นนักเด้ แง่งแง่งคือยุง
แม่นบ่
เออแง่งงแง่งคือยุงปล่อยไอ้ตายคือแมงงองแงง เอาลงไป สองสามตอนเด้อพี่น้องเด้อทำลายบ่อยุงนะครับ ตายบ่ผู้เบานี่ไม่งงแงง
บ่รู้คือกันเด้ครับตายบ่
บ่เหลือ เจอกากกาแฟเข้าไปมันเหม็น ยุงบ่มัก อ่ะนะครับใส่ลงไปพี่น้อง นี่คือต้นเหตุที่เกิดยุงเนาะพี่น้องเนาะน้ำขังตามนี่ที่บ่บ่ว่าวะ น้ำขังตาม
อ้าว
ต้องตามหยังสีเนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปเนาะ นะครับใส่กากกาแฟลงไปนะครับ เพื่อที่จะ ทำลายแมงงองแงงหรือว่าลูกยุงนะครับ นะครับนี่พอได้มีบ้านไหนมียุงนะครับก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ทำนี่แหละครับทำนี่ยุงกับบ่มากวนใจเพราะว่าแมงงองแงงมันตายนะครับโดยกากกาแฟนะครับไปทำ ไปทำอ่า ปฏิกิริยากับลูกยุงนะครับหรือว่าบ่ให้มันว่างไข่ เอาทำนี่แหละพี่น้องพอกันเท่าหลังคันมีประโยชน์ประหยังก็กดไปกดไลค์กดแชร์หรือว่า กดไปโลด ทำนี่แหละพอกันเท่าหลังสวัสดีครับ